ขอกราบคารวะอาจารย์ที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องจิตอาสาทุกท่านค่ะ ชื่อนางพรรณทิวา เกตุกลมนะคะ ชื่อทางธรรมก็น้องขวัญพุทธค่ะ ตอนนี้เป็นจิตอาสาประจำสวนป่านาบุญ2นะคะ วันนี้จะมาส่งการบ้านของวิชชารามนะคะ หลักสูตร6 เดือนแล้วก็ปริญญาโทค่ะ ก็ที่จะส่งการบ้านเรื่อง เปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ สืบเนื่องมาจากคลิปจากพี่ของพี่รวมเมื่อกี้นะคะ ตอนแรก ถึงคิด เรามีพอมีเวลานะคะช่วงที่ หยุดค่ายนี่เราก็มีเวลาที่จะลงสวนก็เลยเอ๊ะสวนมันรกจะทำยังไงก็ พี่เราบอกว่ากลิ้งหญ้าดีกว่าก็เข้าไปกลิ้งกัน พอไปกลิ้งทีนี้เอ้พี่ก็มีความคิดบอกว่าเอ้ยพี่รวมถ้างั้นเราถ่ายคลิปกันดีไหมพี่รวมว่าได้ แล้วกว่าจะได้นะคะพี่นิดหน่อย2 วันค่ะ ก็ถอดใจเหมือนกันนะคะตอนแรกถ่ายแล้วถ่ายอีก แล้วก็มานั่งดูกันมันก็ไม่ได้นะคะพูดไม่รู้เรื่องพูดติดติดขัดขัดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกพี่รวมเอ้ยไม่เอาแล้วพี่รวมไม่ถ่ายดีกว่า เสียเวลาแทนที่เราจะเหยียบหญ้าใช่ไหมคะ พี่รวมบอกว่า ก็ลองดูใหม่ ก็พี่ก็เลยเปลี่ยนความคิดค่ะเปลี่ยนความคิดจากที่ว่าไม่เอาแล้วค่ะไม่ทำละ ก็เปลี่ยนความคิดว่าใช่ เรายังทำไม่เต็มที่เลยนี่นา เรายังไม่ได้ลองเรายังไม่ทำไม่เต็มที่เลย ก็ เปลี่ยนความคิดค่ะพอเปลี่ยนความคิดทีนี้ ก็เรียกอะไรอ่ะความฮึกเหิม <laughs> ความฮึกเหิมในใจมันก็เกิดขึ้นค่ะเกิดขึ้นบอกอ๋อได้พี่รวมถ้างั้นเดี๋ยว จะวันนี้หยุดก่อนเพราะมันมืดแล้วค่ะวันนี้หยุดก่อนก็เลย พอกลางคืนนะคะพอมีเวลาจบอปริหารแล้วก็ก่อนนอนนะคะก็เลย เขียนเลยค่ะเขียนว่าเราจะพูดไปในทางไหนให้มันกระชับที่สุดได้เนื้อหาที่สุดนะคะก็เลยทำการบ้าน <laughs> ทำเขียนคล้ายๆเขียนเป็นสคริปต์เป็นอะไรนั่นค่ะก็มา
อืม ค่ะ
ท่อง ก็ แต่กว่าจะได้ขณะที่เขียนแล้วนะคะ ก็ท่องมาแล้วก็กว่าจะได้ก็หลายรอบนะคะ พี่รวมก็กลิ้งไปกลิ้งมากว่าจะได้คลิปนี้ออกมานะคะ ก็ที่ก็ราบไปครึ่งสวนนะคะพี่นิดหน่อย ก็ พอถ่ายแล้ว ตอนแรกอะถ่าย ย้อนอีกนิดนึงวันแรกอะถ่ายเสร็จก็ส่งไปให้น้องดูก็คือส่งคุณลูกชุนนี่แหละค่ะส่งไปว่าดูให้พี่หน่อยเป็นยังไงแล้วก็ น้องก็ตอบมาว่า มันก็ใช้ได้แต่ว่ามันสั้นไป แล้วพี่ก็น่าจะบอกว่ามันเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยที่ไหนยังไงเนี่ยตอนแรกก็มันสั้นๆก็เลยมาทำใหม่นะคะมาทำใหม่ กว่าจะได้ก็โอ้ย เหงื่อตกเหมือนกันนะคะพี่นิดหน่อย เขาเรียกอะไรนะคัดแล้วคัดอีกนะคะ
ค่ะ
เยอะมากหลายรอบมาก แต่ในที่สุดพอเราตั้งใจว่าโอเค เราทำเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบนี่ เราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
เราแค่เราได้ทำอ่ะเราก็ เป็นความดีของเราแล้ว เป็นความดีของเราแล้ว ส่วนที่จะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์หรือว่ายังไงก็เป็นวิบากของพี่น้องที่ได้ชมด้วย
<laughs>
<laughs> ตัวเองก็ได้ใช้วิบากด้วยได้ ล้างความกลัวนะคะ
ค่ะ
กล้าที่จะทำที่จะถ่ายคลิปและอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการถ่ายคลิปเนี้ยเป็นครั้งแรกในชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะพี่นิดหน่อยก็เลยโอเค
ค่ะ
ก็ทำกันไปปรับกันไปพี่รวมก็กลิ้งแล้วกลิ้งอีกกลิ้งแล้วก็กลิ้ง
<laughs>
เกือบครึ่งสวน เกือบครึ่งสวนในที่สุดเราก็ได้มาตามที่เห็นนั่นแหละค่ะ ตอนนี้ค่ะจะมาเห็นว่าการที่เรา เปลี่ยนความคิดนะคะชีวิตของเราก็เปลี่ยน แทนที่เราจะไม่ได้ทำความดีไม่ได้ทำสิ่งที่ดีเราก็สามารถที่จะทำได้ถึงแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะคะ ก็ขอส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะ
สาธุค่ะอนุโมทนากับพี่อีทนะคะ กำลังระหว่างชมไปก็คิดเหมือนกันค่ะคิดว่าโอ้นี่พี่อีทได้มี อาชีพใหม่เลยนะ สามารถที่จะเริ่มต้นนะคะเริ่มต้นเป็นผู้ที่จะถ่ายคลิปเองได้แล้วนะคะบรรยายได้ด้วยนะคะแล้วก็พอมาฟังเบื้องหลังนะคะเขียนสคริปต์ด้วยค่ะเขียนสคริปต์นี่เป็นผู้ที่
<laughs>
ทำงานสื่อเกือบจะครบวงจรแล้วนะคะเหลือเพียงตัดต่อนะคะตอนนี้มีครูชุนช่วยอยู่นะคะแล้วก็
ค่ะ
เห็นพอมาฟังนะคะพี่รวมคงแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะคะจากการเป็นนักแสดงของคลิปนี้นะคะซึ่งแสดงจริงด้วยแล้วระหว่างที่ทำก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะคะเพราะว่านี่เสร็จไปครึ่งสวนเลยใช่ไหมคะคลิปนี้ค่ะ
<laughs> <laughs> ใช่ค่ะ <laughs>
ชุนมีอะไรจะเพิ่มไหมคะ
คือขออนุญาตแซวนะครับคือผมเห็นความพยายามมากเลยแล้วก็ส่งมาอันนี้คือครั้งที่สองนะครับที่พี่ส่งมาเนี่ยก็เห็นแล้วก็เจอก็รีบทำให้เลยนะครับแล้วก็ คือขออนุญาตแซวตรงอ่ะตอนท้ายที่พี่ถ่ายแล้วก็ ไอ้พื้นหญ้าที่มันลากไปนะแล้วก็บรรลงเอยที่ดอกไม้สวยๆนะแบบว่าเป็นความรู้สึกแบบผู้หญิงผู้หญิงดีนะผมว่านะ
ค่ะ
<laughs> ครับผม
มีความเป็นสื่อมีความเป็นสื่อฉายแววแล้วใช่ไหมคะ
<laughs>
มีครับทำมาได้อีกเรื่อยๆนะครับพีท
ค่ะ
ใช่ค่ะ จะพยายามค่ะน้อง <laughs>
โอ้ ค่ะ สวนเอื้อบุญยังมีสวนเอื้อบุญยังมีเรื่องราวที่จะมาเผยแพร่ได้อีกเยอะเลยนะคะค่ะ มีทั้งนักแสดงมีทั้งสื่อนะคะมีทั้งผู้ที่จะถ่ายทำนะคะดังนั้นงานชิ้นนี้จะออกมาได้เรื่อยๆนะคะอนุโมทนากับพี่อีทค่ะเชิญดร.ผุษดีค่ะ
ค่ะวิสาหกิจชุมชนวิสาหกิจครัวเรือนนะคะ
<laughs>
<laughs> ยินดีต้อนรับคลิปค่ะ แล้วก็มีท่านที่สนใจอยู่ทางแชทนะคะ สามารถส่งลิงก์ขอให้ส่งลิงก์ด้วยนะคะ รบกวนด้วยนะคะ แล้วก็ทางภูผานะบังเอิญเมื่อกี้อ่านต่อเนื่องนะคะ มีแม็กกิ้ง ก็คืออาเพิ่มสุขนะคะ เขียนมาแล้วก็เอ๊ะ มีแม่กิ้งเพิ่มสุขเพิ่มศีลที่ภูผาอ๋อเอ๊ะยังไงตกลงคือ <laughs> ให้แม่กิ้งกิ้งถังหรือเปล่าคือเชื่อไหมคะคือบังเอิญไม่ทันคิดอะไร อ่านเสร็จงง คือท่านคงจะเข้าคิวต่อคิวที่จะสอบเนี่ยนะคะบังเอิญท่านยังไม่ได้ยกมือท่านเขียนมาทางแชทนะคะ
ค่ะ
แต่บังเอิญใช้คำว่าแม็กกิ้งไงแต่ก็บังเอิญเมื่อกี้เห็นการกลิ้งถังก็เลยเชื่อมไปเสร็จสรรพในหัวเลยงงอยู่พักหนึ่งค่ะขออภัยที
ค่ะ ค่ะเอาเป็น
ขอแชร์กับพี่อีทอะค่ะเจริญธรรมกับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
พี่อีท
ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าคลิปที่เห็นน่ะจริงๆความสมบูรณ์แบบมันก็ ดูธรรมดานะคะ แต่ความเป็นบ้านๆเนี่ยมันมีเสน่ห์อะค่ะสาธุค่ะ
<laughs>
ค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะพี่อีท
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะเป็นคลิปที่ได้ประโยชน์นะคะแล้วก็ยังสามารถเผยแพร่ต่อไปได้เรื่อยๆแล้วก็จะไปอยู่ในออนไลน์ที่พี่น้องเข้ามาดูได้เข้ามาชมได้เอาเทคนิคนี้ไปบอกใครที่มีปัญหาเดียวกันนี้นะคะซึ่งน่าจะมีเยอะเลยค่ะแล้วท่านก็มาใช้ยาฆ่าหญ้านะคะนิดหน่อยเคยมีประสบการณ์กับการที่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีไร่อ้อยนะคะอยู่ที่ลพบุรีตอนนั้นไปทำงานที่ลพบุรีแล้วทีนี้ก็มีกรณีหนึ่งก็คือมี เรื่องของคนที่สัมผัสยาฆ่าหญ้านะคะแล้วเราได้เห็นว่ายาฆ่าหญ้าเนี่ย คุณหมอบอกว่าคนไข้อีกไม่กี่วันท่านก็จะเสียชีวิตตอนนั้นเราตกใจมากเลยนะคะเพราะว่าเราเห็นว่าคนไข้น่ะท่านก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าท่านสัมผัสท่านกินยาฆ่าหญ้าเข้าไปอะค่ะ และนิดเดียวนะคะท่านบอกว่าไม่ได้เยอะมากนะคะเพราะว่ามีการทำให้อาเจียนออกมาอยู่แต่คุณหมอบอกว่าเวลาของการพัฒนาเขาก็จะเหมือนที่ฉีดยาฆ่าหญ้าไปใส่ต้นหญ้านะคะแล้วเขาจะค่อยๆตายลงนะคะ แล้วมันก็จะค่อยซึมซับไปทำให้ระบบปอดระบบหัวคือมันจะไปทำลายอวัยวะในร่างกายของท่านนี้ ประมาณไม่กี่วันนะคะไม่กี่วันไม่ถึงสัปดาห์นะคะอาการผู้ป่วยก็จากที่เรานึกว่าท่านโอเคแล้วนะคะก็แย่ลงเรื่อยๆสุดท้ายท่านก็เสียชีวิตนะคะตามที่คุณหมอพูดนะคะเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้เรื่องของยาฆ่าหญ้านี้มันรุนแรงมากเลยนะถ้าใครมีความเกี่ยวเนื่องไปสัมผัสค่ะแล้วก็ในพื้นที่ของจังหวัดยโสธรนะคะก็มีพี่น้องที่ทำงานด้านสุขภาพนี่แหละอยู่รพสต.ท่านก็มาเล่าให้ฟังเหมือนกันว่ามีพี่น้องที่ท่านไปรับจ้างในพื้นที่ที่มีการในผืนดินนะคะที่มีการใส่ยาฆ่าหญ้ามาก่อนนะคะแล้วท่านก็มีความเจ็บป่วยกันกลุ่มนั้นน่ะกลุ่มนั้นป่วยและเสียชีวิตไป6คน จากการที่มันทยอยมีอาการแล้วรู้สึก คือพอต่อมาพอมาสอบสวนโรคกลับไปก็คือท่านไปสัมผัสในพื้นที่ที่มียาฆ่าหญ้านะคะ แล้วก็ อาการเจ็บป่วยมันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีแต่ว่าพอเกิดขึ้นมันก็จากการที่ค่อยๆเกิดอาการกับตัวเองจากการซึมซับนี้นะคะทำให้เราเห็นพิษเห็นภัยมากเลยค่ะดังนั้นวิธีการที่พี่อีทพี่รวมทำคลิปมานี้น่าจะช่วยพี่น้องที่มีความกังวลเรื่องของวัชพืชหรือพืชที่มันเกิดขึ้นน่ะพี่น้องสามารถใช้ภูมิปัญญานี้ไปแก้ไขได้นะคะอนุโมทนากับพี่อีทพี่รวมค่ะ ค่ะเชิญพี่หมอกันดาค่ะเชิญค่ะ
ขอโอกาสเสริมนิดได้ไหมคะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะเจริญธรรมสำนึกดีทุกท่านค่ะได้ยิน การส่งการบ้านของอารวมกับอาอีทแล้วก็เลยต้องอดไม่ได้ค่ะที่จะขอมามีส่วนร่วมนะคะอันที่หนึ่งก็คือขออนุโมทนาอย่างยิ่งค่ะท่านทำในสิ่งซึ่งชัดเจนของความเป็นพวทนะคะพึ่งตนเรียบง่ายใกล้ตัวค่ะไม่มีอะไรเลยนอกจากความแข็งแรงนะคะ <laughs> เสร็จแล้วก็เลยนึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะไปทำเนี่ย สมมุติว่า200ลิตร มันเบากว่านั้นเนี่ยมันจะเห็นทับหญ้า <laughs> สำเร็จไหมคะอันที่หนึ่งนะคะอันที่สองก็คือสมมุติว่าไม่ได้เราอย่างน้อยต้อง200ลิตรเนี่ยนะคะเราก็จะพยายามค่ะแรงเดียวเข็นไม่ไปเราก็จะใช้2แรงนะคะคนหนึ่งลากคนหนึ่งเข็นค่ะอันนี้ก็จะ เป็นสิ่งซึ่งเราได้รวมพลังค่ะมีหมู่นะคะหมู่กัน2คนเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านค่ะ อนุโมทนาจริงๆค่ะเพราะว่าจริงๆได้เรียนรู้ ในสิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่อารมณ์หรืออาอีทเนี่ยสร้างสรรค์ก็คนละรูปแบบกันนะคะแต่ว่าได้เรียนแบบและเอามาปฏิบัติตามได้ผลหลายอย่างเลยนะคะแล้วก็พบว่ามันเป็นความเรียบง่ายใช้ได้จริงๆเลยนะคะซึ่ง เป็นอะไรที่มันตั้งต้นใหม่นะคะเริ่มต้นก้าวที่หนึ่งมันก็จะเป็นเหมือนเกียร์หนึ่งอย่างที่อาอีทเล่าเนี่ยนะคะว่ามันก็จะรู้สึกว่ามันยุ่งยากลำบากเราไม่เคยทำค่ะแต่ว่าไม่พ้นความพยายามจริงๆนะคะขอให้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งบันดาลใจเป็นแรงบันดาลใจกับทุกตัวเองด้วยนะคะกับทุกคนในการที่จะเริ่มทำอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะคะถ้ามันจะยังไม่สำเร็จก็ต้องใช้คำปลอบใจอย่างอาอีทว่าโอ้เรายังทำไม่เต็มที่นี่นานะคะแล้วก็พากเพียรต่อไปค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะป้า
ขอโอกาสถามพี่อีทค่ะถัง200ลิตรเนี่ยน้ำใส่เต็ม200หรือว่าข้างในถังเปล่าหรือใส่ครึ่งถังคะ
ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะน้อง
ถังเปล่าแล้วมันเข็นมันเบา
ถังเปล่าค่ะ
อ๋อถังเปล่าเหรอ
อยู่ค่ะมันเบาอยู่ค่ะ
ถังต้องหนักแล้ว
หนู
อ๋อนึก
ก็คิดอยู่
แค่
ป้านึกว่าเอาน้ำใส่จนเต็มหรือเอาหินหรือเอา
ว่า
ไม่ค่ะ
ดินใส่
ทางเปล่า
อ๋อถังเปล่างั้นได้ค่ะ
ถ้าเอาน้ำใส่ก็กลิ้งไม่ไหวค่ะป้า
หนูกำลังงงอยู่
อย่างนี้เราน่าจะมีคนหนึ่งไปนั่งข้างบนนะคะแล้วอีกคนหนึ่งเป็นคนลาก
ไม่ค่ะบางคนก็แนะนำบอกว่าให้เอาทรายใส่หรือเอาน้ำใส่บอกว่าแค่ถังก็แทบจะไม่ไหวแล้วค่ะ
อ๋อนี่ถ้าไม่ได้พูดเนี่ยจะไม่รู้นะแล้วก็จะไปเอาน้ำใส่แล้วสงสัยก็จะเข็นไม่ไปค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วป้าเวลามันจะมีวิธีการที่ว่าเราเข็นไปนะคะตรงไหนที่มันหญ้ามันสูงเราก็กดถังให้ มันลงหน่อยนึง ถ้าตรงไหนหญ้าที่บางๆเราก็กลิ้งไปได้เลยแต่ถ้าหญ้าสูงๆหญ้าหนาหน่อยเราก็กดเอาแรงของเราหนักข่มถังลงไปหน่อยนึงหญ้ามันก็จะเรียบค่ะ
ถ้าทางจะเป็นงานน่าสนุกแต่ต้องรอปีหน้าค่ะ
<laughs>
<laughs> รอให้ฝน
แสดงว่ามีหญ้าคาที่พื้นที่เหรอคะพี่หมอ
ไม่ใช่กิ้งครั้งเดียวไม่ผ่านนะต้องกิ้ง
ไม่มีหญ้าคาแต่เป็นหญ้าทั่วๆไปเนี่ยค่ะก็
ครั้ง
อ๋อวัชพืช
น่าจะง่ายกว่า
ได้
อื่น
ที่อาชีทำอะค่ะ
หญ้าทั่วไปก็ได้ค่ะหญ้าทั่วไปก็ได้
ค่ะ
แต่ให้
แต่มันต้องขยันหน่อยนะคะวิธีนี้ไม่ใช่ว่ากลิ้งครั้งเดียวปีหนึ่งกลิ้งครั้งเดียวก็ได้มันพอมันขึ้นพอมันเริ่มที่จะขึ้น เราก็กลิ้งอีกค่ะ
ถ้ามีหญ้าอื่น
อย่างนี้ก็ต้องให้มีคนถ่ายคลิปไม่เป็นเนาะเอาเทคใหม่
กิ้งสะดวก ไหม
เทคใหม่ <laughs> จนกว่าหญ้าจะตาย
จะได้ทำหลายรอบ
เหลืออีกครึ่งสวนค่ะต้องเทคใหม่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
<laughs>
ค่ะก็เป็นคำถามที่ดีนะคะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าพี่น้องบางท่านก็อาจจะคิดเหมือนพี่หมอกันดานะคะ อย่างนิดหน่อยคิดเนี่ยนิดหน่อยก็คิดเป็นถังเปล่า ก็เลยไม่มีคำถาม ไม่ได้ถามอาอีทอรวม
<laughs>
แต่ว่ายัง พี่หมอกันดาคิดเป็นภาพด้วยคำว่าถัง200ลิตรนะคะ ถัง200ลิตรนี่คือขนาดที่เป็นภาษาเรียกถังแบบนี้ใช่ไหมคะ ถังลักษณะนี้พี่น้องเราจะเรียกว่าถัง200ลิตร
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้พี่หมอกันดาคิดถึงน้ำ200ลิตร ที่ไปอยู่ในถังนะคะ ค่ะ ดีค่ะ เป็นข้อมูลที่ชัดขึ้นค่ะ ถ้ามีโอกาสทำคลิปต่อครั้งต่อไปนี่พี่อีทก็อาจจะได้พูดว่า ถัง200ลิตรที่เป็นถังเปล่าอะไรเพื่อเพิ่มขึ้นค่ะ
<laughs>
แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรนะคะ อ๋อดีมากเลยค่ะ โอกาสต่อไปนะคะ อย่างเช่นการทำ น้ำสกัดที่พี่รวมมีเทคนิคว่าไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ซึ่งพี่หมอกันดาก็ รับข้อมูลนี้ไปปฏิบัติ ไปลองทำดู อาจจะเป็นคลิปพี่หมอกันดาก็ได้นะคะ คลิปนั้น คลิปที่เอาพัดลมมาใส่มาจ่อทำให้เราไม่ต้องเปลี่ยนน้ำที่อยู่บนภาชนะที่เราอาจจะทำน้ำสกัดสมุนไพรนะคะ ก็เป็นเทคนิคจากอารวม
แล้วไม่ต้องเฝ้าด้วยค่ะนิดหน่อยไม่ต้องเฝ้าเลยค่ะยิ่งถ้าเรามีสาย
ค่ะ
extension ที่ก็ตั้งเวลาได้นะแล้วก็ตั้ง2 ชั่วโมงแล้วก็จะไปไหนไปไหนก็ได้ค่ะกลับมาก็รอเขาเย็นนะคะแล้วก็เปิดอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเฝ้าเลยค่ะ
ค่ะ
มี timer
ขอ
ค่ะค่ะ
โอกาสค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
อาจารย์หมอกันดา ถ้าอีกคนหนึ่งกลิ้งอีกคนหนึ่งลากถ้า จะฆ่าใครก็ให้เขาไปลากข้างหน้าอาจารย์อาจารย์ก็กลิ้งข้างหลัง ก็มันกระชับอะอาจารย์
ไม่ดีแล้วค่ะป้ามอนมันจะเร็วไปเดี๋ยวหญ้าไม่ทันช้ำ
ห นูฟังแล้วเสียหัวใจกับอาจารย์ที่อาจารย์คิดว่า
จริงๆคือไปคิดแต่แค่ว่าถัง200 ลิตรมันก็คงไม่ได้หนักเท่าไหร่หญ้ามันคงจะไม่ตายเราคิดว่าจะต้องทับจนตายไง
แต่ถ้าทำเหมือนอาจารย์ทำคนอยู่ข้างหน้าตายแน่นะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะมาแบ่งปันร่วมกันนะคะ